สวัสดีค่ะ คลิปนี้มนมาไขข้อข้องใจทานออริซ่าอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด เรื่องโรคหลอดเลือดและหัวใจเนี่ยนับว่าเป็นความจำเป็นและเร่งด่วน จากสถิติทั่วโลกนะคะ อัตราการเสียชีวิตเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่ง และในไทยเราอะสูงเป็นอันดับสอง สิ่งที่น่าตกใจนะคะ อัตราการเสียชีวิตเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปี Olisa Q 10 นะคะ สามารถช่วยได้เพราะมี gamma oryzanol แต่เราจะทานอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด วันนี้มนมาสรุปการทานออกเป็น สาม ระยะนะคะ ระยะที่หนึ่งเนี่ยเรากำลังมีปัญหา ระดับไขมันในเลือดเราเนี่ยสูง การทานควรทานอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม มื้อ มื้อละ สอง แคปซูล เช้ากลางวันแล้วก็ก่อนนอน เราทานแบบนี้ สองถึงสาม เดือน พอไขมันเราปรับระดับลดลง เราปรับการทานเป็นระยะที่สอง ระยะที่สองเนี่ยค่ะ ทานเพื่อดูแลเหลือ สอง มื้อ มื้อละ หนึ่ง แคปซูล เช้า หนึ่ง แคปซูล ก่อนนอน หนึ่ง แคปซูล เราทานต่อเนื่องอีก สองถึงสาม เดือนนะคะ พอระดับไขมันเราเป็นปกติ เราปรับการทานเป็นระยะที่สาม ระยะที่สามเนี่ยเราทานเพื่อป้องกัน การทานป้องกันนะคะ สามารถทานได้หนึ่งมื้อ มื้อละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล งานวิจัยที่ญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าเพียงพอสำหรับการป้องกัน และอีกหลายคนที่ตั้งคำถามนะคะ เราควรจะทาน Olisa Q 10 ก่อนหรือหลังอาหารดี ต้องบอกว่าการทาน Olisa Q 10 ได้ผลดีทั้งก่อนและหลังอาหารนะคะ แต่สิ่งสำคัญในการเลือก อยากให้ทุกคนเลือกที่มาจากสารสกัดตัว gamma oryzanol ดี แต่เขาจะมีส่วนผสมของน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว ซึ่งถ้าการสกัดเนี่ยเขาจะสกัดในส่วนที่เป็นน้ำมันหรือไตรกลีเซอไรด์เนี่ยออก เหลือแต่ตัวที่เป็น gamma oryzanol ตัว Olisa Q 10 นะคะ เป็นชนิดผง บรรจุแบบนี้ และ มีความบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งแคปซูลนะคะ ใส่ gamma oryzanol เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งแคปซูล หลายคนก็มีคำถามว่าแล้วเราจะทานต่อเนื่องได้ไหม ต้องบอกว่าทานได้ เนื่องจากเราสกัดเอาส่วนที่ไม่ดีออก เหลือแต่สารสำคัญและจำเป็นต่อร่างกาย จึงสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว มีแต่ผลดีไม่มีผลเสียค่ะ ฝากไว้นะคะ